สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ ก็วันนี้นะเราจะมาทำเป็นคลิปดูดวงนะคะสำหรับเดือนตุลาคม 2565 นะ เป็นคิวของชาวราศีพฤษภนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวนะคะ ที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณเนาะว่ามีคำแนะนำอะไรบ้าง มีเรื่องราวอะไรที่เป็น special ที่คุณควรจะต้องรู้ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลย ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆคอยอัปเดตให้รับชมกันเรื่อยๆนะ มาเริ่มดูกันนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ มีอะไรที่ไพ่อยากบอกกับคุณคะ Page of Pentacles 9 เหรียญและ 8 ถ้วยนะคะ มีไพ่เด็กถือเหรียญ 9 เหรียญและ 8 ถ้วยนะ เรามองว่าในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ มีโอกาสที่ตัวคุณจะได้เริ่มต้นในเรื่องราวของการเก็บเงินด้วย ได้เริ่มต้นในเรื่องราวของการที่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินการงานมากยิ่งขึ้นน่ะนะคะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยสามารถที่จะเริ่ม เรียกว่าไม่ต้องพึ่งพิงคนอื่นแหละ สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตนเองเหมือนกับ manage จัดการบริหารเรื่องการเงินได้โอเคในระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะได้เดินออกจากเรื่องอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ toxic กับชีวิตของเรา เป็นอะไรที่เราไม่ happy มากนัก ก็เหมือนที่จะเลือกเดินเลือก move ออกมาได้นะคะ หรือคุณเหมือนกับพยายามที่จะเรียกว่า move on จากเรื่องราวอะไรบางอย่างด้วยอะเนาะ ทีนี้นะเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะ มีไพ่ Queen of Cups ขึ้นมานะคะ มีราชินีถือถ้วยนะ ไพ่ Judgment และขออีกใบหนึ่งนะคะ ชาวราศีพฤษภ Page of Wands มีทั้งเด็กถือเหรียญ เด็กถือไม้เท้านะคะ มีเกณฑ์น่าจะได้เริ่มต้นหรือ ได้หาเหมือนมีการแบบมองเห็นมุมมองใหม่ๆเกิดขึ้นน่ะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวคุณน่ะ ถ้าเกิดว่าใครกำลังต้องการ ความรู้สึกดีๆนะ เรียกว่าเหมือนได้รับการเยียวยาการ healing ดีๆค่ะ คุณจะได้รับในเดือนตุลาคมนี้นะ แล้วก็ไพ่ออกมาบอกว่าอาจจะมีในเรื่องราวของ เรียกได้ว่าเหมือนกับว่าถ้าใครที่ ได้ทำเรื่องราวดีๆมาก่อนหน้านี้แหละ ในเดือนตุลาคมนี้นะ คุณก็จะได้รับสิ่งตอบแทนมาแบบนั้นเนาะ มีไพ่เวรกรรมขึ้นมาก็คือทำดีได้ดี ทำไม่ดีได้ไม่ดีประมาณนี้นะคะ หรือในหลายๆท่านอาจจะมีการวนกลับมาของอะไรเก่าๆ โปรเจกต์เก่าๆ ที่คุณอาจจะต้องรื้อฟื้นขึ้นมาก็ได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเพิ่มเติมกันนะคะ ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวราศีพฤษภบ้างนะคะ ในเดือนตุลานี้นะ ไพ่อยากแนะนำอะไรเอ่ย มีไพ่6ไม้เท้าขึ้นมานะคะ The Lovers และ8ดาบนะคะ บอกเลยว่าใครที่ลงทุนลงแรงทำอะไรมาก่อนหน้านี้อะค่ะ ความสำเร็จอะไรที่คุณรอคอย เป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้มันใกล้เข้ามาแล้วนะ มีไพ่ The Lovers ขึ้นมาด้วย เรามองว่าคุณน่าจะแฮปปี้แหละในเดือนนี้ หรือมีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสในการที่จะได้เลือกอะไรบางอย่าง เป็นโอกาสเส้นทาง อาจจะเป็นในเรื่องของ การเงินการงานหรือความรักก็เป็นไปได้นะคะ อะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคนะ 8 ดาบ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจอ่ะ มันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าคุณมีเรื่องราวอุปสรรคที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ อยากให้คุณวางใจนะ แล้วเชื่อมั่นในตัวเองนะ ว่ามันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ โอเค ขอบคุณมากนะ เดี๋ยวเราจะเปิดเพิ่มเติมนะคะ เป็น เรียกว่า healing เนาะ healing message นะคะ จากตัว Crystal Card นะคะ ให้กับเพื่อนๆเนาะ ขออนุญาตนะ ขอหนึ่งใบให้ชาวราศีพฤษภนะคะ ใบนี้เลย โอ้ my god บอกแล้วนะคะว่า กองเนี้ยค่ะชาวราศีพฤษภอะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ เรียกว่า จะมีเป้าหมายอะไรเนี่ย แล้วมันต้องผ่านเหมือนความยากลำบากเนาะอย่างที่เปิดไปเมื่อกี้อยากให้คุณไม่ต้องกลัวไม่ต้องท้อถอยเลย ถ้าเกิดระหว่างทางเนี่ยคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันล้ม เนี่ยอยากบอกว่าคุณสามารถลุกขึ้นมาได้เลยนะ ตัวที่ อะไรที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นความอ่อนแอของคุณ คุณร้องไห้หรือคุณล้มคุณพลาดมา มันเป็นทรายที่จะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยคือการที่คุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งมาก เพราะคุณสามารถผ่านจุดๆนั้นมาได้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะสำหรับชาวราศีพฤษภที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็ไม่ว่าคำทำนายจะเป็นยังไงเนาะอยากให้ชาวราศีพฤษภมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ว่าเป้าหมายของคุณ ถ้าคุณตั้งใจ ลงแรงและตั้งใจกับมันจริงๆ มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอยู่นะคะ ขอให้คุณโชคดีนะ แล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตนะ ในทุกๆด้านอย่างที่คุณอยากจะให้เป็นนะคะ มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้าค่ะ